ในช่องแชทบอกว่า Krujeep ขาเดี๋ยวนี้ Krujeep ไม่รีแอคหมอลำแล้วหรอ คือต้องอธิบายแบบนี้ก่อนครับ คือคลิปหมอลำเนี่ยบางคลิปมีลิขสิทธิ์เพลงนะครับ Krujeep เลยไม่ได้มาไลฟ์ แต่โอเคจะเอาใจ เอฟ ซี หมอลำบ้าง วันนี้มีคนส่งมาบอกว่าอยากให้ Krujeep รีแอคการแสดงชุดคันนิง The Musical อวสานวันทอง โดยคุณยูริ แฮกซ์ตาโก้ต้นตระการ โดยหมอลำคณะประถมบันเทิงศิลป์นะครับ โอเคไม่ได้รีแอคนานละ เขาไลฟ์สดในกลุ่มปิดนะ โอเค ไปชมกันเลย เรามารีแอคการแสดงชุดคณิงแบบหัวโล่งๆ ให้การแสดงสื่อสารแทนคำอธิบาย ถ้าคุณจะชมแบบเต็มๆ ไปที่ช่องหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ได้เลย ขอขอบคุณช่องหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ โอ้มีคนบอกว่า Krujeep เนี่ย ทำคลิปเกี่ยวกับวันทองนะ เบื้องหลังละครวันทองนู่นนี่นั่นตอนช่องวัน ให้มารีแอค คลิปนี้หน่อย โอเค ไปดูกันเลย
ไอ้
เอา
ขุนแผนมาพอดี
หืม
คือจังสี่ดอก เจ้าหูจักอีหยังบอ
แม่นอีหยัง
เดี๋ยวนี้นั่นนางวันทองเมียของเจ้านั่นถูกทหารจับไปขังคุกเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
อืม อ๋อเล่นเป็นละคร
เจ้าเอาอีหลีแม่นบ่เดี๋ยวนี้
อีหลีเลียงจริงฉันไม่ได้ตัว เจ้าเฝ้าไปซอยเมียเจ้านั่นเปียง ขันว่าไปซอยได้ก็ต้องตายแท้แน่นอน
แม่นความจริงแม่นบ่พะนาง
แม่นความจริงแล้ว พี่ชาย
บ่ได้การแล้ว
เฝ้าไปเลยทีเดียว
บ่ได้การแล้ว ต้องไปซอยนางวันทอง
ไปซอยเด้อบ่ซอยบ่
เออ
บ่สัน
ได้ดี
บ่สันนี่บ่ท่านการแท้ๆ
ฉันไปหาหลักทรัพย์ก่อน
คุณแฮกนี่เขาหน้าตาแบบ เข้มนะ เออ เพลงอะไรเอ่ย เออ หมอลำนี่เขาก็ดีนะ เขาก็เอาวรรณกรรมวรรณคดีมาเล่น โอ้ย ฉันชอบความ คมเข้มของพระเอกแฮก
ละพอแต่คนเก่าแล้ว สิใหญ่ยางทางสิไป
ดิฉันฟังไม่รู้เรื่อง แต่ดิฉันสัมผัสได้ของความ energy
ละแส
ของพระเอกแฮก
นอะไรนำเมีย จังด่วนไป ดอกไว้ฝ่าเอา
เออ
ละวันทองเอ้ย คุณแผนพี่กำลังเจ้าอาสาในความเล็ง
เออคุณแผนจะทำไม
ละเสียงมาเริ่มเติมเผา
อยากรู้จังเลยว่า
ไว้ทางอาย
บทลำต่างๆนานานี่ใครเป็นคนแต่งอ่ะ
แอกคะนิ่งเอ
โอ้
ยลานา
โอ้ ภาพชัดดีจัง อ๋อ เชิญมา เชิญหนึ่ง ไลฟ์สดในกลุ่มปิดนี่เขาถ่ายทำดีนะ ภาพชัดแจ๋วแบบ เอช ดี โฟร์ เค เลยนะฮะ
แน่น้องสาวคำแพงพี่ศิลาน้องพี่คงบ่บงคืนนี้มีขับต้องบ่พาน
เนี่ย เออเออมา
ไปสถานโอยละสละคนละเสียละกี้ละเห็นละเมียอากูเคยนอนเคียงไกล
ทำไมพระเอกแฮกซ์เขาดูมีความแบบ
สมองละหัวใจละเกินรีบเดินละจอละมีกาออกปานเบิ่งทางละเด้อบอกมาสีมองจีเป้ายกยางออกระบอกตั้งสิไป
คล่องแคล่วและชำนาญจังเลย อะไรม้าสีหมอก
คิดไล่แต่น้ำแม่วันทอง
ดิฉันฟังไม่ออกแต่ดิฉันรู้สึกม่วนค่ะ
คิดไล่แต่น้ำแม่วันทองจนน้ำตาน้องท่วมคออาสาในจนน้ำตาน้องีท่วมคออาสาใน
เมื่อไหร่จะมีโอกาสได้ไปดูหน้าเวท เนี่ย เออ เออมีสอดแทรกเพลงค้างคาวกินกล้วยเข้าไปเป็นเพลงสร้อยว่ะ เออแล้วไงต่อคุณแผนเสร็จโอ้คุณช้าง
เขาดีทีวีต้องบ่พาน
เฮ้ยใครอ่ะ
คนเขาบ้านกะโหลดซาเป็นแถวละกันจะเนี่ยละบอดีโอเว้นเขาน้ำนองคิดน้ำนองละแม่วันท้องไปจีห้องเนี่ยเนี่ยนางเอ้ยจังลีลีละเดินว่าเซินไปละไว้เฝ้าเซินไปละไว้เฝ้าเซินไปละไว้เฝ้า
อย่าบอกนะว่าโก้ ใช่โก้ไหม เออแต่งเป็นขุนช้างตลกเอ้ยดูไปดูมาเหมือนกอลัมเลยใน The Lord of the Ring อ่ะ เออแล้วไงต่อ ใครมาอีกตัวหนึ่ง เออ
ถวายบังคมพระยาข้าพระองค์
ว่าจังใดล่ะท่านคุณทั้งสอง พวกเจ้ามีเรื่องอย่างกันนะฮะ
โอ้
พระองค์พระยาคา ที่หม่อมฉันมามือนี้ หม่อมฉัน อยากมาขอให้พระองค์
เออ
อภัยโทษให้แก่วันทองเถิดพระยาคาพระองค์
พระองค์พระยาค่ะ ได้โปรดอภัยโทษให้แก่วันทองเมียของผู้ข้าด้วยเถิดพระองค์พระยาค่ะ
โอ้ยสรุปเป็นคนแก่ใช่ไหม
อีวันทองอีกแล้วเหรอ
อุ้ยหล่อจัง
ทหาร ไปจับตัวอีวันทองมาให้เราเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ฉันงงแล้วค่ะแต่งใครเป็นใครเนี่ยอันนี้คือโก้อันไหนคือต้น
วันทอง
อันนั้นนะคนแฮก ขุนแผน
วันทองเมียรักของพี่
มาแล้วเหรอ อีวันทอง
เออ
ถวายบังคมเพคะ
ยูริยูริ วันทองมาละ
วันทอง มือนี่นะ
อืม อุ้ยแต่งตัวเหมือนในเหมือนในละครที่ฉันไป
กูสิให้มึงตัดสินใจ ว่ามึง
เหมือนละครช่องวันเลย
สิเลือกบักขุนสร้าง หรือว่าบักขุนแผนเหรอ
ยูริเขา
พระองค์เพคะ
แต่งเหมือนใหม่ดาวิกาเลย
ขุนแผน คือคนที่หม่อมฉันฮัก
<laughs> เขาพยายามทำให้เหมือนพี่ชาคริตใช่ไหมขุนช้างโก้เนี่ย
และเทิดทูน ส่วนขุนสร้าง
คุณสร้างเออว่ะมาสั่น
ก็คือคนที่มีพระคุณ
วันทอง
ต่อหม่อมฉันกับลูก หม่อมฉันบ่สามารถเลือกได้เพคะ
เออ
อีวันทอง
เออ acting หนึ่ง
นี่กูให้โอกาสมึงแล้วนะ
อืม
ถ้ามึงบ่เลือก กูสิเลือกให้มึงเอง
อืม
ทหาร เอาโตอีวันทอง ไปตัดคอ
พระพระองค์
อืม
พระองค์พระยาค่ะ
โอ้ยอยากอ่ะ
อุ้ยขุนช้างเล่นดีจังเลยอ่ะ
โอ้ยอยากอ่ะ
ฉันนึกว่าชาคริตมาเองอ่ะ
ไม่เจอน้องมาตัวเมียของผู้ข้าด้วยเถิดพยาค่ะพระองค์
พระองค์
โธ
ไม่เราพยาค่ะพระองค์ไม่เราพยาค่ะ พระองค์
อุ้ย acting ดีอุ้ยฉันขนลุกฉันมา โอ้ยขุนช้างเล่นดีแท้เนาะ
มันโด
คงเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้พบกัน
อุ้ย ขนลุกอ่ะยูริ
ถือกลงโทษทันว่าเป็นยิ่งสองใจ
อุ้ยชุดชุดเหมือนเลย
ยอมรับโชคชะตา
ชุดเหมือนคุณใหม่ดาวิกาเลย
ต้องมานั่งรอความตายเหือกสุดท้ายสิขอตายในโอ
ก๊อปมาเลยลดอะ อื
กพี
ม
่
เออเขาทำผมเหมือนนะคุณช้างเนี่ย เหมือนอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เลยเหมือนสัตว์
อยากสิพาเจ้าหนีไปให้ไกล
รู้สึกไมค์ของคุณแฮกซ์
แสนไกล
ติดปากไปหน่อยเนาะเสียงเลยพีคๆเนาะ
แต่มันก็ทำบ่ได้
ต้องออกห่างอีกนิดนึงนะ
ปวดใจ อีหลี
เพราะว่าคุณแฮกซ์เขาก็เป็นคนร้องเสียงดังอยู่แล้วด้วยไง
เกลกอาญาแผ่นดิน ตัดสินลงโทษคนดีประหารชีวิตในวันนี้ให้มอยมรณะ
อุ้ยอุ้ยตัวประกอบหล่ออ่ะ
ดา
วันทอง
โอ้ยเอาไปไหนโอ้ย
ไปเมียของเขาได้เจอดา ดา
โอ้เอาไปประหารโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออไปเมียของผู้ข้าได้เจอดา
วันทอง
เออ เออฉันจึง acting ขุนช้างหนึ่ง เหมือนพี่ชาคริตเลย เออแดนเซอร์ยังไงก่อนเออใส่ส้นสูงด้วยใครมา คนต่อไปคือใคร
ถวายบังคมพระองค์พะยะค่ะ
ใครอ่ะ
ข้าแต่องค์พระพันวษา ผู้มีความเมตตา
หืม
หม่อมฉันไปอาสาสู่รบสงครามต่างบ้านต่างเมือง
โอ้ยหล่อจัง
บ่เคยขอหยังจากพระองค์จักเถื่อ
อ๋อพระวัย
เมื่อนี้หม่อมฉัน พระไว้
อ๋อ
สิประทานขอชีวิตของแม่มันท่องหม่อมฉันสิได้บ่พะยะค่ะพระองค์
พะไว้เอ้ย
พะยะค่ะ
ท่านก็รู้ว่าแม่ของท่าน มีความผิดยิ่งนัก
อ๋อ
เรา ก็ได้ตัดสินใจไปแล้ว
อ๋อเอาให้ธงขาวไป
คำพูดของเรา
เออเล่นเหมือนในละครเลยเลิศ
ก็คงสิขึ้นมาได้ดอกพะไว้
พระองค์พะยะค่ะ ได้โปรดเห็นใจหม่อมฉันเถิดพะยะค่ะ
อืม
ถ้าเกิดตอนหม่อมฉันบ่ซอยเหลือแม่ในครั้งนี้ หม่อมฉันคงสิกลายเป็นลูกที่เนรคุณ
อืม
ถ้าเช่นนั้น
พระองค์
อันนี้คือใครอันนี้พระเอกต้นหรือเปล่าเนี่ยที่เป็นพระวัยเนี่ย
เราเห็นแก่ท่าน ที่ไปชนะศึกสงครามมา
จมูกโด่งๆเนี่ยเสื้อเขียวเนี่ย
เรา
พะยะค่ะ
เสียอภัยทางวันทองแห่งครั้งสุดท้าย แต่ว่าบ่รู้ ว่ามันสิท่านบ่นะ
ขอพระทัยพระองค์พะยะค่ะ
อืม
ท่าน จงนำสิ่งนี้
ทันไหม
ไปที่ท่านประหารซะ
ขอพระทัยพะยะค่ะ แม่ แม่ แม่
อ๋อ พระวัยมารับธงไป แล้วยังไงต่อ
หยดน้ำตาไหล
โอ้ย
นอง คนที่รักสุดหัวใจ
แม้แต่มุมกล้องนี้แอบเห็น
ในวัน นี้
แอบเห็นแดนเซอร์ด้านหลังนะ
ฟัง ได้น้องสิสั่ง
โอ้ยทำเหมือนในละครเลยตายแล้ว
จนสิ้นชีวิตขยับเข้ามาคนดี อย่ามีน้ำตาหากหมดลมหายใจ
โอ้ยขนลุกว่ะ
กลายเป็นศพ
อุ้ยนางร้องไห้จริงเหรอ
ให้มันจบซะเรื่องราว ที่ผ่าน
อ๋อขุนแผนลานประหารแล้ว
ขอ เอาเลือดล้างมนทิน จนสิ้นชีวาน้องขอลาแล้วเด้ออาย้
โอ้ย โก
อย่าได้อะไร ได้เวลาแล้วอายขอลาจากคง
แม้แต่ชุด
ต้องพรากจากกัน
เอ็กซ์ตร้าที่เป็นทหารนี่น่าจะแบบว่า
แล้วใช่ไหม
ให้เรียวกว่านี้หน่อยนะอันนี้คือแบบ
คง เป็นกรรมแต่ปางก่อน
ก็คือจะคงจะเป็นเอาตัวแดนเซอร์มาเล่นจอยๆด้วยอะเนาะอ่ะไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะต้องไป dance ในโชว์ต่อไปอะไรอย่างนี้เนาะ
ต้องชน ชัย อโหสิกรรม เด้ ออา ย อย่าได้ อา
อ่า
วันทอง
อ๋อเขา
วันทอง
เอาจอ แอล อี ดีมา มาแบบเลื่อนปิดอย่างนี้ เป็นที่รู้กันว่าถูกประหารแล้วโอ้ยเล่นดีจังรู้ขุนช้าง โอ้ยฉันให้เลยตุ๊กตาทองออสการ์ โทรทัศน์ทองคำสุพรรณหงส์
แม่ แม่
เอามาบ่ทันมาบ่ทันเนาะ โอ้ย ต้นมาไม่ทันละลูก แม่ตายแล้ววันทองไปแล้ว
แม่ตายแล้วลูก
โอ้ซีนนี้ ความ acting นี่ฉันต้องให้นะคะ
แม่คือมาถามไว้ก่อน
ทั้งสามพ่อเลยค่ะพ่อขุนช้างพ่อพระวัยโอ้โหโอ้โห
เห็นร่างที่ไร้วิญญาณ ถูกประหารด้วยดาบของเพชฌฆาต
โอ้ย พระวัยหล่อ
ฟัน ลงคอที่ขาดของคนผู้เป็นมารดาลูกมาช้าเกินไปโดยไม่ได้
โอ้ย
สั่งลา หากว่าชาติหน้ามีล
โอ้เขามีใส่พุงให้
ูกจะขอทดแทนให้สมกับแม่เลี้ยงมาโอ้นอ
ป่องๆด้วย โอ้โอ้แดนเซอร์พี่พี่สาวๆเอ่ย
อนิจจ ได้แต่มองหา
พี่สาว
ด้วยความอาลั
เออ เสียงสั่นเครือหนึ่ง
ขอให้บุญหนุนนำไป
โอ้คุณช้าง
ส่งให้ แม่ขึ้นสู
คุณช้างนี่ acting นี่ต้องให้
่สวร รค์
ความแบบ
แม่
เล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์ อะไรต่อพวงมาลัยออกมา อ๋อ เป็นเหมือนสารเหรอ อ๋อ ใช้เสื่อ เออ อุ้ย อุ้ยแอบหลอนน่ะ อุ้ยแอบหลอนนะจ๊ะอันนี้ แอบหลอนแอบมีความเป็นแบบ ผีวันทองผสมแม่นาคเบาๆ เออ ใช้ส่งใช้เสื่อ แบบทีสิน Thailand Got Talent หนึ่ง โอ้ยผ้าหลุดลูกผ้าหลุดคุณโอ้โอ้ เออ โอ้โหโอ้โหคุณช้างคุณช้างนี่คือแบบว่า acting นี่คือนำค่ะ จ้างร้อยเล่นล้านค่ะเลิศค่ะ เออแหม
คำตัดสินประหารเรื่องความผิด ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องต้องสังขาร
อ๋อมีกลอนปิดหนึ่ง
เปรียบไปแล้วว่าหญิงชั่วตัวเป็นมาร น่าสงสารวันทองเขาว่าหญิงสองใจ
โอเคครับ จบไปแล้ว